สาส์นจาก“ลุงพุฒพระยายมราช ให้รักษาศีลให้เรียบร้อย ลุงจะลงมาทำงานเต็มที่ คนมีศีลจะได้รับการอภิบาล คนทุศีลจะได้รับเคราะห์ตามหนักเบา ทำบุญอุทิศแก่สรรพสัตว์ให้เจ้ากรรมนายเวร ลดละเลิกจองเวรจองกรรม และอโหสิกรรมต่างๆทุกคน ตัวเจ้าทั้งหลายจงโปรดอโหสิกรรมที่ผู้อื่นและใครๆที่ทำร้ายตัวเจ้าด้วย เพื่อถวายเป็นพุทธบารมี เป็นอภัยทาน พวกเจ้ามักจะขอกันและรู้จักให้อภัยทาน พวกลุงมาทำงานเต็มที่ ฉะนั้นบอกญาติโยมที่เป็นนักบุญให้รักษาศีลภาวนาไว้ตลอด ตั้งแต่บัดนี้จนขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหกปีชวด เมื่อเดินทางให้ระวังไว้บ้าง มีภัยธรรมชาติด้วย เวลาคิดจะทำอะไรอย่าคะนองด้วยวาจา อย่าไปแช่งใครด่าใคร อย่าไร้สติ เพราะกรรมจะมา พวกที่มีความเลวเขาจะแสดงออกเอง หากเธอทนไม่ได้ก็นิ่งเสีย เธอจะได้ฝึกอารมณ์ด้วย ขจัดโมหะจริต โทสะจริต รู้จักสติสมาธิ และลดความโลภความอยากได้ อยากจะเป็น ใจจะได้นิ่ง ว่างๆไม่มีอะไร คิดฟุ้งซ่าน ให้จับลมหายใจ อานาปานสติ จิตจะได้พิจารณา อารมณ์ฟุ้ง อารมณ์รำคาญ บ้านจะมีความสุข เพราะคนในบ้านไร้อารมณ์ฟุ้งซ่าน สนุกแต่พอสนุก ขำก็แค่ขำ อย่าเพ้อเจ้อ ถาม มีสติตลอดเวลาใช่ไหม ให้รู้อยู่ ถาม เวลาเดินทางให้กราบเรียนอย่างไร ก่อนเดินทางให้จุดธูปบอกท่านท้าวจตุมหาราช จุดธูปสามดอกที่บ้านเดินทางไกล มีที่ชุมนุมแรงๆ ขอให้งด ศูนย์การค้าไปได้ไหม ถ้าเธอจับสมาธิได้ เธอจะรู้เอง เวลามีเรื่องเกิดขึ้น เวลาสวดมนต์ทำบุญอุทิศส่วนกุศล ให้ถวายในหลวงองค์ปัจจุบัน พระสยามเทวาธิราช นักรบถวายพระยายมราช ท่านท้าวจตุโลกบาลทุกครั้ง แล้วท่านจะคุ้มครองอย่างละเอียด เธอไม่รู้ว่าวันใดเวลาใดที่เคราะห์กรรมเปิด เวลาขับรถให้ท่อง สัมปจิตฉามิ ทำไปเถอะ วันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหกปีชวดจึงเป็นกำหนดเส้นตายที่เทพพรหมทั้งหลายจะปล่อยให้มีการชำระล้างหนี้กรรมครั้งใหญ่ เกิดภัยสงครามและภัยธรรมชาติ ในระยะเวลาที่เหลืออีกหนึ่งปีนี้จึงเป็นโอกาสทองเพื่อแก้ไขตัวเองให้กลับมาเป็นคนดี ด้วยการมารักษาศีลห้าและกรรมบทสิบให้มั่นคง ก่อนที่คนชั่วทั้งหลายจะถูกกวาดล้างให้หมดไปจากโลกนี้ วันที่ หก ตุลาคม สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด เวลา แปดนาฬิกาตรง ท่านลุงพุฒ พระยายมราช มาชวนไปสำนักงานท่าน มีธุระด่วน แต่เรื่องมีไม่มาก บอกแล้วท่านก็เดินกลับไป เวลานั้นหลวงพ่อกำลังนมัสการพระอยู่ พระท่านบอกว่าไปเถอะ มีธุระไม่มาก แต่เนื่องด้วยเธอท่านพุทธ ท่านจะสงเคราะห์คนบาปที่หาบุญได้ยากเต็มที จึงคิดในใจว่าท่านลุงท่านสงเคราะห์ดะ คนมีแต่บาปไม่มีบุญท่านจะช่วยได้อย่างไร แต่เมื่อท่านมาตามและพระท่านก็เห็นชอบ จึงไปตามที่ท่านสั่ง เมื่อไปถึงพบแม่น้อยแก้วแดงและตานานั่งอยู่ก่อน ทั้งสองท่านมีความสุขไปนานแล้ว ท่านแต่งตัวสวยในเครื่องแบบปกติของท่าน แม่น้อยแก้วแดงเป็นความหวังพระนิพพานในบรรดานักปฏิบัติชุดแรกที่เริ่มสอนพระกรรมฐาน เป็นอันว่าเมื่อพบท่านทั้งสองแล้วท่านถามว่าท่านมาทำไม ท่านตอบว่าท่านพระยายมราชไปเชิญให้มา ยังไม่รู้เหมือนกันว่าให้มาทำไม เมื่อพบท่านลุงท่านบอกว่าคอยประเดี๋ยว เจ้าหน้าที่กำลังไปพาจำเลยมา เห็นเจ้าหน้าที่เข้าไปในกลุ่มคนกลุ่มใหญ่ เข้าไปเกือบถึงก้นกลุ่ม จึงพาคนนั้นออกมา คนนี้รูปร่างสูงโปร่ง หน้าตาเหมือนคนเมาอยู่ตลอดวัน เมื่อเธอมาถึงแล้ว ท่านลุงบอกว่า ความจริงยังไม่ถึงวาระที่จะสอบสวนเธอ แต่เห็นว่าวันพรุ่งนี้คุณจะไปกรุงเทพ ซึ่งเป็นงานหนักมาก ใช้เวลาหลายวัน และเมื่อวาระของเธอคนนี้ถึงการสอบสวน ก็เป็นขณะที่คุณอยู่กรุงเทพ ผมก็ไม่มีโอกาสตามคุณมาได้ จึงลัดคิวให้ออกมาก่อน ถามท่านว่าเขามีบาปอะไรบ้าง ท่านบอกว่าบาปไม่มาก แต่บาปเป็นอาจิน คือดื่มสุราเป็นปกติ ศีลขาดเป็นปกติ ร่วมมือกับคนที่โกงเงินสงฆ์มาเป็นส่วนตัว เพราะได้ส่วนแบ่งเป็นปกติ แต่เห็นว่ายังมีความเป็นธรรมอยู่บ้างที่ไม่นินทาคุณ และจิตไม่เลวไปตามพวกพ้องที่เลว จึงให้คุณมา อภัยสิ่งที่เธอพลาดพลั้งไปในคุณ เพื่ออโหสิกรรมให้เธอ แม่น้อยพ่อนานี่ก็เหมือนกัน เธอเคยนินทาตามคนอื่น จึงขอร้องให้มาเพื่อให้อภัยเธอ จะได้ประวิงเวลาลงนรก ท่านถามว่าจะเอาไปไหน ท่านบอกว่าหลายขุมและมากขุมอยู่ แต่ขุมแรกที่จะลงคือขุมที่เจ็ด แล้วท่านก็จัดการให้เธอขอขมาโทษ ทั้งสามท่านก็กล่าวอโหสิกรรมให้ ถามท่านว่าเมื่ออโหสิกรรมแล้วเธอจะอยู่ที่ไหน ท่านบอกว่าไปรอการลงนรกอยู่ก่อน โดยมีโอกาสเป็นสัมภเวสีสามสิบปีมนุษย์ ในระหว่างนี้ถ้าญาติทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้ถูกจังหวะ ก็สามารถไปเป็นเทวดาได้ ถ้าทำไม่ถูกจังหวะ และเมื่อครบสามสิบปีแล้วก็ไปขุมนรกขุมที่เจ็ด ท่านถามว่าทำอย่างไรชื่อว่าถูกจังหวะ ท่านบอกว่าให้ถวายสังฆทานของครบกับพระ สุปฏิปันโนตั้งแต่พระโสดาบันขึ้นไป แล้วอุทิศส่วนกุศลให้แก่เธอแต่ผู้เดียว เท่านี้พ้นไปสวรรค์ก่อน หรือจะถวายพระองค์เดียวแทนสงฆ์ แต่พระองค์นั้นเป็นพระอรหันต์ อย่างนี้จึงพ้นได้ แต่ถ้าบุญหมด เมื่อเป็นเทวดาไม่ทำบุญต่อให้ถึงพระโสดาบัน หมดบุญก็ลงมาเข้านรกขุมที่เจ็ดทันที ถามท่านว่าแล้วโอกาสสำหรับเขาจะมีไหม ท่านส่ายหน้าบอกว่า คนนี้ไร้ปัญญาไม่เคารพพระดี บูชาคนเลวที่ไม่ได้บวชพระ หรือถ้าจะบูชาพระก็ชอบบูชาพระเลวที่ไม่เคารพในพระธรรมวินัย ฉะนั้นเท่าที่พูดมาไม่มีผลสำหรับเธอเลย แต่ผมก็ช่วยตามกำลังของผม ช่วยแล้วเธอช่วยตัวเองไม่ได้ ก็ต้องถือว่าเป็นกรรมของเธอ ถามท่านว่าเมื่อเป็นสัมภเวสีช่วยตัวเองได้อย่างไร ท่านบอกว่าสัมภเวสีเป็นผีอิสระไม่ได้อยู่ในกรอบบังคับของใคร ถ้าเห็นว่าบุตรธิดาภรรยาญาติหรือเพื่อน ที่พอมีอารมณ์จะรับได้ ก็เข้าฝันบอกจริยาที่ทำบุญ เมื่อเขาทำให้ตามนั้นก็มีผลเป็นเทวดา แต่ทว่าจิตใจของเธอมัวมาก คิดว่ายากที่จะพ้นนรกขุมที่เจ็ด